โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการผ่านไอ้นี่นะทุกคน raid ใหม่ โดยเป็น act เป็น act สี่เดี๋ยว เออเหลือแล้วทำไมเกมมันเงียบจังวะเออ โอเค เพลงค่อยเร้าใจนะ โดยตัวที่ผมจะใช้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมเป็นตัวบีนอะไรเนี่ยบีนแล้วก็โอโอบิโตซากุระคอโคไดนะครับผมแล้วก็สปีดวากอนโอเคเรามาเริ่มงานกันเลย <coughs> โอ้โห ทุกคน map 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 โอ้โอ้วุ้นวุ้น map เป็นวุ้นทุกคนคอมกาก โอ้คอมกากโอ้โอ้โอ้ โอ้พระอาทิตย์ส่องแสงโอ้โอ้ โอ้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันคงจะมานะ ก็คือพอเริ่ม map ให้ทุกคนวางสปีดวากอนไปก่อนเลย สักตัวหนึ่ง นี่ เฮ้ยผมว่า map มันมืดว่ะเดี๋ยวผมขอเพิ่มเดี๋ยวผมขอเพิ่มแสง เพิ่มแสงหน่อย โอเค เพิ่มแสงละ นี่นะผมให้ทุกคนวางสปีดวากอนไปวางไปตรงไหนก็ได้นะสามตัว มันมากันแล้ว อุ้ยจึ๊บ <coughs> ต่อไปให้เราเราวางเอ่อตัว damage ที่เราต้องใช้นะครับผมนี่ โอเคนี่นะครับวางตรงนี้เลยวาง จริงๆวางตรงไหนก็ได้ผมไม่ต้องวางตามผมหรอก ต่อไปนะผมบีนเออบีนบีนเป็น meta ตัดเลือดใหม่นะผมไม่รู้มัน meta ไหมแต่ว่าผมให้ meta ด้วย tier ผมเองไงผมมี tier ของตัวเองอยู่นะ แล้วก็ให้วางคอโคไดมา slow นะผม แค่นี้เราก็อัพตัวตังให้มันเต็มที่ครับ ไปให้ทุกคนวางบีนตรงไหนก็ได้นะครับเอาไว้ตัดเลือดนะผมแนะนำให้วางสแปมไว้รอบๆก็ได้นะครับนี่ คือมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามมันเพิ่มเลือดไม่ได้นะอย่างไอ้นี่มันเพิ่มอยู่มันก็แปะแล้วมันก็อ้าวทำไม บีนตีไม่เข้าหรอวะ นี่นะผมวาง แล้วก็อัพตัวเงินไปเรื่อยๆเอาละครับทุกคนต่อไปก็วางซากุระวางไว้เออประมาณ ผมวางไว้สามตัวนะทุกคน อันนี้แล้วแล้วแต่คนวางนะแต่ว่าผมแนะนำให้วางสามตัวเพราะว่ามันจะกัน skill ของมุยได้นี่ อย่าลืมอัพซากุระด้วยนะผมอัพเป็นขั้นสามให้มันมี skill ให้มันมี skill นี้นะ skill heal เนี่ยเนี่ย skill heal ถ้ามันมี skill heal ก็ถือว่าเฟี้ยวเลย เพราะเราจะสามารถเอ่อ debuff ได้นะครับผม เต็มที่ ไปครับไอ้สุดหล่อนี่ที่มันเต็มขั้นนะแล้วเราก็รอกระทืบบอสเลย บอสมาเมื่อไหร่เรากระทืบเมื่อนั้นนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมวาง Crocodile นะผมเพราะว่ามัน slow นะมัน slow นะ ผมมาชอบลืมวาง ตอนนี้เราแค่รออย่างเดียวทุกคนรอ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 บอสอะแบบล้อหลอกอะ นี่ทุกคนจะเห็นนะมอนมันเริ่มมี regen regen ผมมานี่พวกพวก regen regen อะ เอาจึงต้องเอาน้องบีนมาตัดเลือดบีน เออนี่แล้วก็มันจะมีไอ้แก๊งตรงหลังมือเนี่ยทุกคนที่มันจะเลือดห้าหมื่นนะ ห้าหมื่นสองหมื่นผมไม่ว่านะแต่ว่ามันจะมี skill regen เลือดนะทุกคนซึ่งแม่งโคตรน่ารำคาญอะ skill แม่งหาจัด บอสกำลังจะมาทุกคนให้ทุกคนกดซากุระรอนะ ประมาณถึงขั้นหนึ่งแล้วมันจะเนี่ย มันมันจะใช้ skill ใส่เรานะทุกคนรอเลยรอกดนี่พอมันพอมัน skill ได้ปั๊บเรากดแล้ว skill นี้ปึ๊บแล้วก็เปลี่ยนตัวไปกดตัวนี้ มันจะล้อหลอกครับผม เรามันใช้ skill รอบสองนะ มันจับแล้วเราก็ skill ออกปึ๊บ อ่าเห็นปะ มันจับนี่ครับมันจับเองเราลงเรา skill ออกปึ๊บ แล้ววันนี้มันตีเราเลือดไหลทุกคนนี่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  ทีนี้เราก็ต้องฆ่าตรงนี้ให้ได้นะทุกคนตรงนี้โคตรปัญหาเลยแบบว่าเป็นแบบแก๊งแบบว่าเหมือนเหมือนแบบเด็กแบบมีปัญหาชีวิตอะ เราเราต้องเอามันให้หมดนะตรงนี้ อย่าให้หลุดเลยเลยเชียวขอร้อง โอเคนะครับ ต่อไปอุ้ยมันมีตัวหลุดนะ ตอนนี้คือถ้ามีตัวหลุดเป็นเอ่อเป็น Demon Father หรือว่า Demon มา Master หรือว่าแกนปงแกนป้าเราก็แค่ไปฆ่ามันนะทุกคนมันไม่ยากหรอก เพียงแค่นี้เราก็จะผ่านนะทุกคนนี่ดู ปึ๊บอ้าวมันไม่ตีวะ เพิ่มอีกตัวนึงอ่ะอ่ะตีดิปึ๊บ โอเคก็น่าจะมีแค่นี้นะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่ นี่แหละ ทุกคนก็อย่าลืมไปหา Rengoku นะเว้ย ตัวแม่งโคตรเฟี้ยวอะ